นี่ตัวนี้ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ มันเป็นเลื้อนเหรอ
มันเป็นเรือนใช่
หมาตัวเล็กเป็นเลื้อนได้ด้วยเหรอ
เป็นได้มันอยู่แบบเนี้ย
อันนี้ก็เห่าจังเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับ จริงๆผมมีแผนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าผมจะไปทำบุญที่บ้านสัตว์อะไรเงี้ยสัตว์พิการสัตว์เร่ร่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย โควิดมาระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วแถวบ้านผมเนี่ยนะครับมันมีจุดหนึ่งเป็นจุดที่หมาจรจัดเยอะมากนะท่านผู้ชมดูอ่ะตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่ของใครแล้วเขาเหมือนแบบปล่อยร้างแล้วทีนี้คนที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาปล่อยทิ้งไว้แล้วทีนี้มันก็อยู่กันเต็มแบบอยู่กันเองอะนะหากินนู่นกินนี่ไปบางคนเขาว่าใจดีเอาข้าวเอาอาหารเม็ดมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงๆผมมาให้ตลอดนะตรงเนี้ย จริงๆมี2จุดนะเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดอยู่ตรงนู้น วันนี้เนี่ยผมซื้ออาหารเม็ดมาให้รอบที่แล้วก็หมดไปแล้วกระสอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ให้หมดนะท่านผู้ชมอันนี้น่าจะได้ให้เป็น2รอบนะฮะขออนุญาตเจ้าของที่ด้วยนะครับถ้าเข้ามาดูคลิปวิดีโอเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาบุกรุกหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีนะครับพอดีว่าเห็นหมาจรมันเยอะนะครับเนี่ยพอเรามามันหายหมดอ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นกันก็เดี๋ยวเราไปให้ตรงนู้นด้วยนะครับอ๋ออยู่ตรงนี้ด้วยจำมาใครนี่ครับนี่มีคนใจดีเอาอาหารเอาน้ำมาให้ก็ยังดี โอ้โหอยู่ในนั้นเป็น10เลยอ่ะไม่รู้ว่ากล้องมันถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับมันอยู่ในหญ้าอยู่ในอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้เป็นจุดๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายจุดนะฮะ โอ้โห ถอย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  อะไรนะ
มันเป็นตัวเมียมันน่าจะมีลูก
อ๋อมันมีลูกเหรอ อ่ะ ไหนดูนี่มันมีลูกไหม
ไม่รู้อะแต่ว่า
อ๋อเหมือนมีคนมาทำบ้านให้มันด้วยท่านผู้ชม ใช่ไหมน่าจะคนทำให้ โอ้มันกลัวดู มีลูกไหม
ไม่รู้อะแต่ว่ามันแบบว่าเหมือนน่าจะเพิ่งคลอดอะมันมีนม
อ๋อใช่มันน่าจะเพิ่งคลอดเลย เดี๋ยวเราไปให้อีกจุดหนึ่งตรงนู้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะท่านผู้ชมจุดนี้จะเป็นจุดที่มีหมาเล็กนะครับเยอะหน่อยเดี๋ยวเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับแต่ว่าก็จะมีคนใจดีนะครับผมเอาอาหารเอาน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาให้ตลอด เอาปะ เป็นข้าวแบบข้าวแห้งๆแล้วเขาน่าจะให้นานแล้วท่านผู้ชม
อืม
นี่ตัวนี้ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ มันเป็นเลื้อนหรอ
มันเป็นเรือนใช่
หมาตัวเล็กเป็นเลื้อนได้ด้วยหรอ
เป็นได้มันอยู่แบบเนี้ย
มีน้ำไหม
แต่น่าจะเป็น
นี่เรา อันนี้เราลูก มันก็กล้าๆกลัวๆนะมันเป็นเลื้อนน่ะ วันนี้เราลูกเรา มันไม่มา มันกลัวคน มันเป็นเลื้อนเต็มเลยท่านผู้ชมเป็นทั้งที่ตัวแล้วก็ที่หน้าด้วยนะครับหมายังเด็กอยู่เลย น่าจำใคร ตอนเด็กๆเนี่ย หมามันน่ารักครับกี่พันกี่พันหมาก็น่ารักทั้งนั้นแหละแต่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าหมาวัดนะครับตอนเด็กๆมันน่ารักหมดแหละพอมันเริ่มโตคนก็เอามาปล่อย นะครับเลี้ยงไม่ไหวมั่งเห่าเสียงดังมั่งมันเดินต้องคอยหลบรถด้วยนะครับคือเส้นนี้เป็นเส้นที่ รถผ่านไปผ่านมาตลอดกลัวมันจะโดนรถชนจังเลย มันจะออกมามันจะออกมา
มันน่าจะได้กลิ่นอาหาร เนี่ยมีกระมังตรงนั้นอ่ะใส่ไม่ได้
กระมังตรงไหน
มันรั่วไหมไม่รั่ว
ไม่รั่วดิแต่สกปรกดิ
เอานี้ก็ได้เอานี้ไว้นี่เหมือนจำได้รอบที่แล้วก็เอาไว้อันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้
รอบที่แล้วเอาเนี้ยไว้อันหนึ่งครับแต่ว่า
รู้แต่
น่าจะหายไปแล้วล่ะ
อันนี้มันสูงแล้วเด็กมันตัวเล็กมันกินไม่ได้
หมาตัวเล็กมันจะกินไม่ได้ตอนแรกตรงนี้เป็นป่านะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาน่าจะถางครับโล้นหมดเลย ประมาณครึ่งกระสอบนะครับก็ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมาอีกอย่างที่ผมบอกเลยท่านผู้ชมน่าจะได้ยินคำนี้มาเยอะแล้วนะครับว่าหมาตอนเด็กๆเนี่ยมันน่ารักโตขึ้นมามันก็นั่นแหละตัวใหญ่อะไรเงี้ยคนก็มาปล่อยกันมันก็มีลูกมีหลานนะครับก็สัตว์นะครับผมผสมพันธุ์เป็นเรื่องปกตินะครับก็ฝากไว้ด้วยเรื่องปีใหม่ที่ผ่านมาด้วยนะครับจริงๆทุกเทศกาลนั่นแหละเวลาเรารู้ว่าจะมีการแบบจุดพลุอ่ะ หมามันกลัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วมันตกใจ นะครับ ล่ามกันให้ดีๆเอาไว้ในกรงนะครับหรือไว้ในบ้านให้มันเรียบร้อยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยยังตามหาหมาตัวเองไม่เจอเลยนะครับหมาหายก็ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้นะครับจำไทย อาจจะซูมไม่ได้นะท่านผู้ชมผมไม่ได้เอาเลนส์ซูมมารีบมากนะครับนั่นแม่มันก็ผอมโซเยอะ มีอะไรบอกคนดูป่ะพูดกับคนดูหน่อย
พูดว่า
เรื่องหมา
ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำบุญนะครับที่บ้านสัตว์พิการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากติดตามด้วยมันติดโควิดไงจริงๆผมจะไปเนี่ยสิ้นปีแล้วมันติดโควิด อ๋อรถผ่านไปผ่านมาตลอดเส้นนี้นะฮะ บ้านกลับบ้านดีกว่า ถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปฮะ มาดูหมาที่บ้านผมบ้าง ชีวิต มู่ไปทำอะไรมาหน้าเลอะเชียว ชีวิตพวกมันเนี่ยแสนสบาย บนมึงแหละมาเถียงอีกแต่ดูได้กินข้าวหมดยัง เอาไหมมึงไปเป็นหมาจรกันบ้างไหมสองตัวเนี่ยเอาไหมเอาไหมแจกครับใครสนใจ inbox <laughs> ได้ไหมที่รักแจกไหม แจก <laughs> ไหนพ่อดูข้าวหน่อยสิอันนี้ของมูมูใช่ไหมเอ้ยมูมูสอบผ่านไหนของโป โอ้โห อาโป ทำไมไม่กินข้าวอ๋อเลี้ยงดีๆไม่ชอบใช่ไหมอยากอดอยากใช่ไหมไม่ต้องมาโดนทำไมไม่กินข้าวเนี่ยเหลือเต็มเลยดูดิโห มันเยอะอีกไหมเนี่ยฮะนั่ง ไม่ต้องมาสะกิด ชีวิตมึงจะ happy มากเกินไปแล้วนะทั้งคู่เลยเอ๊ะ นั่งนั่ง นั่ง มูนั่งอุ๊ยนั่งลูก มูนั่ง เอาไปปล่อยวัดไหมฮะไปอยู่วัดกันไหมสอง <laughs> ฮะไปอยู่วัดกันไหม ไม่ต้องอยู่มาแล้วบ้านอ่ะ ข้าวไม่กินดื้อก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากใครที่เลี้ยงหมาไว้หาเวลาเล่นกับมันบ้างนะครับชีวิตมันก็มีแค่เรานี่แหละท่านผู้ชม เจอกันนะ ไปกินข้าวตัวเองให้หมดเลย ไปเลยนะ ไปเลย ทำหน้าซื่อบื้อ เฮ้ยทำอะไร <laughs>